ฮัลโหลสวัสดีครับว้าก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
บังกล้อง
โดนตีฮัลโหลสวัสดีครับนี่ Two Faster นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sky Factory ตอนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
นั่นแหละ
ไม่รู้ว่าไม่ได้นับ
ครับ
ลุงมีของที่พี่อยากได้จาก Nether ลุงอย่าวิ่งหนี
<laughs> รู้ทันมุกด้วยอ่ะนี่สองอัน
<laughs>
ขอบคุณครับเย้ into fire
แล้วอันที่เหลือไปทำอะไรดีวะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ปล่อยมันไป
อย่างที่เป็น
อือฮึ
ไม่ใช่ละ
Let it go เย่ มันไม่โตอ่ะ
<laughs> เลโก้เหมือนไม่โต <laughs> ทุกคนเข้ากันเลย
<laughs>
เราต้องใส่ปุ๋ยลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
กลายเป็นเพลงอะไรไปแล้ว
มันก็เป็นแค่เพียงอุ๊ย
พี่หนังสือ Tinker อยู่ตรงไหนอะ
<laughs> ถามมันหนูเลย
เรียกผมหน่อย
เมื่อกี้ก็มีคนหาวะเกิดอะไรขึ้น โอเคเดี๋ยวคราฟให้ใหม่เลยพี่เพิ่งเอาของพี่ให้พลอยไป
เอา
เดี๋ยวคราฟให้ใหม่เลยภาพนี่
<laughs> ไม่คือเหมือนจำได้ว่าใส่ไว้ในกล่องแต่ว่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ใครเอาไปไว้ไหน
ใช่ไหมลุง ลุงก็รู้สึกใช่ไหมเหมือนใส่ไว้ในกล่อง
อ๋อนี่ไงเจอละเจอละเจอละนี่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 ในกล่องนี้
มีกี่อัน
นี่แหละ
เจอของหนูไหม
สองอัน
อ๋อแสดงว่าของหนูอยู่กับลุง
เอาไหมพี่หนึ่งอัน เอาไหมพี่หนึ่งอัน thank you
โอเค นี่ <laughs> ก็งงผมว่าจะทำดาบอะไรดีๆสักหน่อยนะ
แสดงว่า อืม
จะบอกว่ามันมีสมุด achievement อยู่นะถ้าใครไม่รู้ มันเป็นสมุด
แต่ไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่ไม่
ไม่ทำทั้งคู่เลยเว้ย
ไม่ปล่อยมันไป ปล่อยไปไม่ฉันจะไม่ทำตามคำสั่งของคนทำ mod นี้คนรวม mod pack นี้ไม่
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น ฉันจะไม่แคร์อะไร
I don't care
คอซาดอนแคอะ
นี่ จะทำ เครื่องมือ obsidian ดีกว่า
เอ้า กดผิด
เครื่องปั๊ม obsidian เหรอ
ได้เดี๋ยวขอทุบอันนี้ออกเลยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว
เนาะ อืมทำมาฝากหนูด้วยนะลุง
ได้เลยจะทำเป็น Tool Obsidian เหรอหรือว่าไง
เป็นอย่างนั้นเลยก็ได้
โอเคแล้วทำอะไร
พอดีไม้มันเหลือน่ะ
<laughs> อ๋อ
ก็เลยขึ้นมาตักข้างบน
ก็งง ว่าตัดแล้ว
ว้า
What
<laughs> ล่วง
นี้ก็ได้
ว่าน้ำ
อย่างนี้ก็ได้แหละ
ทำยังไงเราถึงจะได้
รีช้าตลอดอาหารไม่เต็ม
ทำยังไงเราถึงจะได้ Ender Pearl เยอะๆพี่สงสัยอยู่
ไม่รู้สิทำอย่างนั้นแหละพี่
<laughs> ยังไงยังไงก็ได้ตัวแล้ว
เราจะต้องไปถ้าเกิดว่าเป็นมอดตัวเก่าเนี่ยเราจะสามารถไป Ender Pearl ได้ก็คือเราต้องกินไอ้เค้ก Nether หาอะไรนั่นใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้ก็กินได้นะพี่ เอ้ยมีเปล่าเอ็นเค้กอ่ะมีนี่ไงมีจริงด้วย
อ๋อเอ็นเค้ก
แล้วจะวางไงวะเนี่ย
อืม เอ้แต่เราไม่มี Ender Pearl เลยนะ
กระทามาสิ
ขอทา อ๋อ อ๋อ พี่ดู
จ้ะ ฝนตก
มาเดี๋ยวนอนเอง
เรียก
ยิ่งแหลกๆกันอยู่
เรียกปุ๊บฝนตกเลย
พี่ดูปึ๊บ
จ้ะ
ฝนตกปุ๊บ
เหมือนอาถรรพ์อะอาถรรพ์อะไรสักอย่าง
พี่ทูคือ ทู หนูเรียกพี่ตอนไหนฝนต้องตกตอนนั้นทุกทีเลยเป็นไรไม่รู้
ลาวาหายไปหมดใครเอาไปใช้หมดไหม
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ฮะ
มันน่าจะมาลงอยู่ในนี้ลุง ไม่พออีกเหรอ
ไม่พอพี่
ใครไม่รู้อะฮะหายไปหมดเลยอะ
เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ยอมผลิตอะใครทำอะไรเนี่ย
ฮะไหนข้างบนอะนะ
ใครทำอะไรไป
พี่ปรับไอ้ตรงนี้เป็น insert ไว้ไอ้แท้งเนี้ยลุง storage ตรง
พี่เดี๋ยว
<laughs>
มันไม่ยอมส่งไปนะบอล
อ๋อโอเค
แล้วหนูก็ว่าว่าทำไมมันไม่เพิ่มขึ้นเลย
พี่ขอโทษ
ปะโถ
ตายละ ตายละ
พี่ขอโทษ บังเอิญพี่เห็นมันไร้ประโยชน์มากพี่ก็เลยลองใช้งาน
ไรประโยชน์
นี่พี่ผมรู้ละเอาอย่างนี้ดีกว่า
นะ
ทำไอ้ cobblestone generator tier 3อีกอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ปล่อยให้มัน craft ไปแค่นั้นแหละ
เอาเลย ได้ได้
อืม
โอเค
ไม่ต้องใช้อะไรมั้ง หนูก็ว่าทำไมมันเอ๊ะมันไม่เพิ่มขึ้นเลยวะ
<laughs> ก็ว่าลาวาหายไปหมด
ใช่ไหมปกติอย่างน้อยมันก็ต้องไวใช่ไหมแบบขึ้นมาไวๆหน่อยอันนี้หายไปหมดเลย
ขึ้นมาไหวๆหน่อย
แบบเกรียง
ไวๆมันก็จะรู้สึกไวๆหน่อย
โอ้
ปึ๊บ เอ๊ะพี่
โหอันเนี้ยแม่งโคตรยากทำไงนะ สอง ใช้กี่อันนะ
เดี๋ยวนะ
ใช้สี่อัน
เออจอมาทำให้นี่มันยังไม่ อัปเกรดเลย
สี่สี่16
วัด
อืม
มันเหลืออีกแล้วเว้ย มันเหลือด้านบนอีกแล้วเว้ย
Redstone conduit ใช้ redstone alloy กับ conduit binder
คอนดู
ผมมีอยู่ในกล่อง
Thank you
ทำไมรู้สึกเหมือนมันเป็นการลงที่ทรมานตัวเองมาก
Conduit binder พี่เห็นอยู่แวบๆเจอละ binder conduit
เรายัง ไม่ใช้ข้าวทำอะไรใช่ไหม
redstone alloy silicon กับ redstone
สู้ๆค่ะ
ใช้ซิลิคอนกับ redstone โยนอะไรทิ้งดีวะ ของเต็มตัวไปหมดเลย
ตายตายตายมีกระเป๋าไหม
พี่มีกระเป๋าอยู่หนึ่งใบแต่กะว่าใส่แค่อุปกรณ์ที่ใช้งาน แล้วก็ของก็ยังเต็มอยู่ในกระเป๋า
อุ้ยเจ็บ
ของก็ยังเต็มอยู่ในกล่องกูอยู่ดี
ตกใจหน้า Enderman เดินเข้ามาใกล้ทีมันค่อยๆ fade หน้าเข้ามาหา
หมุนหน้าได้
มันหมุนหน้ามามอง
พาลุงไปดูดิ
โคตรน่ากลัว
พาลุงไปดูดิ
ลุง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะเจอหน้ามัน
ไม่ได้เฉยๆอะ
ว่ามันหลอนดีนะ
ทำไมอะ ไม่เฉยดีนะ
แบบบางทีลืมไงแบบเอ้ยมันหันหน้าได้ดูดิหันมามอง น่ารักจริงๆเลย อันนี้คือทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
นะ ให้ลาวามันไหลลงมาแต่
คือ
<laughs> มันรู้สึกผลิตช้ามากเลยอะ อืม แน่ใจว่าต้องทำไอ้นี่เพิ่มหรือเปล่าโอ้โหทำเพิ่มทีนี้ก็โอ้ยาว
อืม
ลุงมี SAG mill ไหม SAG mill
<laughs> เดี๋ยวนะ
เซ็กมิวเฉยเลย
SAGMILL ไม่ใช่เซ็ก
คืออะไร
มองหน้าแรงมาก
ไม่มีเลย
จะเซ็กไกวินมิลซะแล้ว what the fuck
เดี๋ยว มันจะเอาตัวอยู่ในห้องนะถ้าเมื่อกี้
ยังไม่มีใครพูดอะไรเลย
อยู่นี่คงจะตกใจมากอะ
<laughs> คงแบบ what the fuck อะ นะ
basic capacitor อีกอันหนึ่งอีกแล้วโอ้เปลืองมาก
ลุงดูตรงนี้ดิหน้าตามุ้งมิ้งดิ ไม่มันก็ไม่ได้มุ้งมิ้งหรอกมันก็แค่
อะไรอะ ฮะ
ฮะ
อ๋อเครื่องทำอันนี้
มันก็แค่
<laughs> อ่านี่ไง เริ่ม
หน้าตามันดูดี
เยอะขึ้น
ฮะ จริงอ่ะไหน
นิดนึงระดับหนึ่ง แต่ใช่ว่าจะเยอะมาก
อืม ก็ทำไอ้เครื่อง cobblestone เพิ่มไหมอะ ว่าดีไหมลุง
แล้วแต่
ทำแบบเพิ่มขึ้นอีกแถว แต่ว่ามันใช้อะไรทำมาลืม
ได้แล้ว
อ๋อ
เซ็กมิล
ทำไมชอบออกเสียงอย่างนี้นะฮะ
เซ็กมิลนะไม่ใช่เซ็กมิล
อืม
อุตส่าห์ไม่ทัก
<laughs>
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
น่าลุงเนาะ
เรา
ทำไฟล์ water เพิ่มดีกว่า <laughs> รู้สึกว่ามันไม่พอจริงจังอะ
นั่นน่ะสิ
จะทำ
อยากได้บล็อกยูเรเนียมอะ
<laughs>
บล็อกยูเรเนียมหายากด้วย
ต้องหาจากไหน
ทำไงก็ไม่รู้ ผมว่ามันคงเป็น special item อะไม่ก็ end game item อะ ไอเทมจบเกมอะไรประมาณนั้น
วิ่งไปวิ่งผ่านหน้าไปวิ่งผ่านหน้ามา
แต่ลุงบอกว่าลุงจะทำอะไรนะอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว แย่งหนูอ่ะ <laughs> แย่งหนู
มีอยู่ในมืออยู่แล้วไง
โอ้โหดร้าย
อันนี้มีอยู่แล้ว
ถือ marker เลย ไม่เป็นไรเก็บเอาไว้ใช้ครั้งหน้าเผื่อเราจะได้ใช้น้ำอย่างสบายใจ วาง จงโต
ดัด
มันก็จะน่ารำคาญหน่อยนะไอเสียงเนี่ยชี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 
ชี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 
ไม่เป็นไรค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะต้นมันก็มีไถวันเฉยเถาวันนี่
เถาวัลย์
เรียกตามพี่ไอซ์ไปแล้วไถวัน โอ้ยอัปเดต
โอ้โหเสียง โอ้โหเสียงลุง้
โอ เสียงพี่เสียงในตำนานไม่เคยได้ยินไม่ได้ยินนานละไม่ใช่ไม่เคยได้ยินอีก
ฮะ อะไรเหรอ
คืออะไรเนี่ย
เสียงแบบ เสียงหลอนนะพี่เสียงหลอนในตำนานเลยของมันคราฟอ่ะมันของมันคราฟ
เสียงหลอนไหน
เอ้าทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
ฮะเสียงเป็นไงอะ
เอ้า เฮ้ย
ใช่ไหม
ทำไมผมได้ยินคนเดียว
เฮ้ยเสียงเป็นไงอะ
ไอ อ๋อใช่เสียงหลอนที่ลุงเคยได้ยินปะ
ใช
ที่ลุงอยู่ใน
่
Nether แล้วลุงได้ยินแล้วตกใจ
ไม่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 มันเป็นเสียงแบบ ambient อะในถ้ำอ่ะ
อ๋อวูงวูงอะนะอ๋อ
ยังไงอะ
อ่า
โอเคนึกออกแล้ว
นั่นแหละ
แบบเวลาอยู่ในถ้ำอ่ะพลอย ถ้าพลอยเปิ
เออ
ดไออะไรวะในเสียงอ่ะถ้าพลอยเปิด ambient ไว้ต่ำมันจะไม่ค่อยได้ยินมั้ง
ไม่อะไม่ได้เปิดต่ำเปิดเอาไว้ปกติ เออแต่เมื่อกี้แมททอกหนูไอ้นี่ว่ะ แมททอกหนูมันขึ้นเลเวล
เย่
ดังเป้งเลยเมื่อกี้ดังเป้ง
โอ้ยมันต้องมีเครื่องอะไรที่มันลดเสียงไอ้บ้านี้ได้
<laughs> เดี๋ยวมันใจเย็น
ไม่ได้พี่ไม่ได้
เดี๋ยวไปตักน้ำมาก่อน
ค่อย
จะได้ลงไป
Silencer ปะ
อันนี้
Block Detect Siren ไม่ใช่
แวะ ไม่เป็นไรหมดละ
ๆเจ็บไหม
เอาเฮ้ยมันหายไปแล้ว
มันก็จะเจ็บนิดๆยังอัป
เอาเฮ้ย
มันก็กลับมาอีกแล้ว
เกรดไม่ได้
มันกลับมาอีกแล้ว เสียงนี่ไหมเสียงนี่มันอะไรกัน
item มันไปอยู่ในไฟล์ water พี่
มันเป็นเสียง item ไง
ซาซาซาอย่า
โอ้ เปล่าเมื่อกี้หนูขึ้นไปเกือบลงไปในไฟ
MLG ด้วย
ลุงวางยาเกือบลงไปในเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นจะทำนี้ใหม่
เกือบลงเข้าไปในไฟแล้วเมื่อกี้ อีกนิดนึง
No แปะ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 เลยทีเดียว
ลุงอยากจะฆ่าเด็ก
ไม่ผิด อืม
<laughs> มันอัปเกรดมัน
อะไรวะเนี่ย อ๋อไฟหมด ฮะ
ฮะ
ทำไมอ่ะพี่
ต้องใช้ coal generator
ก็นั่นแหละผมเอามาผลิตลาวาตรงนี้
coal generator
ว่าแต่ อืมมันมีบล็อกอะไรแบบเล็กๆมั้งไหม เอออย่างที่พลอยไปทำอ่ะ อ๋อ chisel เหรอ
ฮะมันของ
ใช่ใช่
มันของ chisel แต่ว่าหนูใช้ saw ฮะ
อ๋อ
มันจะมีเป็นเลื่อยด้วยเลื่อยไว้ตัดไม้
เนี่ยอ ยู่ตรงกลางเนี่ย เห็นไหมมันจะมี saw อยู่
อ๋อ โอเค thank you ครับผมจะเอาไปใช้สักหน่อย จะมากันอันนี้
หนูก็ใช้กันนี่แหละใช้กันน้ำมันรั่ว
กูไม่เข้าใจ
แต่เพื่อความสวยงาม
มานาภู
ก็เลยใช้ตัวนั้น
Academy Catalyst ขออนุญาตดูอันนี้ต่อหน่อย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
Search
Diamond Chisel กับ Stone Chisel นี่มันแตกต่างกันด้วยนะ
ใช้ไงครับอันนี้ใช้ไงอ่ะซอ
เตาเหรอเอาไว้ในช่อง craft ฮะแล้วก็เอาไม้ไปไว้
เอากำก็ดูว่าต้อง
แล้วคือไว้กันหลายๆรอบมันจะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนจะเริ่มแบ่ง
ทำไงวะ โยนอย่างนี้เหรอ โยนไปนะ
มันเริ่มเป็นอย่างนี้เลยนี่ว่าโอเค
ยังไงวะ
อ๋อ
ก็ไม่ใช่
เป็น
ทำไงวะ
ทำไมเวลาหนูคลิกแล้วเมาส์มันลั่นจองอะ
อะไรวะ งงวะ
มีความงง
ดูดอ
มันก็จะงงนิด
<laughs> วางยากเหมือนกันนะ
ๆใช่ มันวางยากมากต้องเล็ง
นี่ต้องทำงี้แทน <laughs>
ใช่ใช่ดูวางอย่างนั้นแหละ <laughs> กำลังจะบอกขึ้นไปด้านบน
Bottom of Mana Pool โอเค กูโง่มาก
อ๋อ
วัด
บ๊อบ
หนูลืมไปแล้ววิธีใช้ไอ้ตัว
อ่ะอันนี้มาทำเลย
อ๋อ
เอาออกแบบยืม
Yes
เอา
Yes
ยืม
ทำได้แล้ว
มียืมด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้นพี่
ใจเย็น
เสกของจากมานาพูสำเร็จแล้ว เราทำได้
อู้
อืม ยอดตบมือ
น่าสนใจ
เย่ เดี๋ยวนะ
วางยากจริงจังอะเนี่ย <laughs> วางโคตรยากเลยเออนี่ไง
ใช่ มันวางยากก็เลยหนูก็เลย ปล่อยมันไปก่อน
โอเคแล้วก็ไปเอาน้ำมา
นี่ไงน้ำ
จะทำเครื่องผลิต obsidian แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบอันนี้เออ
น้ำไหล
หนูแย่งลุงวาง ลุงเหมือนลุงวางผิดมาอันหนึ่งอะ
เอ้าน้ำใครเนี่ย
หนูของลุง
บ้าไม่ได้วาง
ไอ้ลุงตรงนี้ลุงวางผิดอันหนึ่งอะตรงเนี้ย
ไหน
ตรงอันเนี้ย
เอ้า
ไม้มันเข้ามาด้านในมากมันไม่ได้ออกไปด้านนอก
จริงดิ กำ
เอาไหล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  เอาไหลแล้วไหลแล้ว
<laughs> ดูมีความเละโคตร
ไหลแล้วไหลแล้ว ไหนแล้วเร็วเร็วเร็ว มันไม่หันหน้ามาให้
เออนี่ไง โอ้
ไม่ยอมหันหน้าให้
ลำบากชีวิต
โคตรลำบาก ลำบากเกินไปบางที
7แพ็คต่อ กูเอาอันนี้มาทำอะไร อ้อมี basic gear อีกอันหนึ่ง
โอ้ยอย่างนี้กดหยิบมันเลย <laughs> สมมุติว่าแบบจะหยิบอ่ะ
เปล่าอันนี้จะทำเป็นแบบอัตโนมัติเลย
เฮ้ยดีดีอยากได้ ขอ ใช่ไหม มอง
ปึ๊บนี่ อันนี้ก็ตั้งไปเป็น insert extract extract
โยนของทิ้งด้วยความขี้เกียจเก็บ
โอเค แล้วมันก็หมดไวมากเลยนะไอ obsidian เอ้ยลาวาเนี่ยแหละต้องทำเพิ่ม
แน่นอน
มันไม่พอจริงจัง
คงต้องทำอีกเยอะ
Stick อยู่ไหนนี่อ๋อ stick เราก็ craft กันได้นี่หว่าโง่จัง
แล้วดูคนเรามัน
เหมือนปวดลุงเล่นอะ
เดี๋ยวก็ไม่มีไฟใช้กันทั่วบ้านหรอกเอ้ยหมดบ้านหรอกเอ้ยเลย
ทั่วบ้าน เหมือนกันแหละ <laughs> แล้วก็แย่งกันลง
แล้วดูคนเราโอ้โห
เขาจะขึ้นไปส่องเอง
เสียใจ
เออจะอยู่นิ่งๆตรงนี้ก็ได้ เล่นนู่ยะ
มีกี่คน <laughs> งง
ชาร์จยังไงวะ
อะไร
ได้ jetpack มาแล้วแต่ปัญหาคือชาร์จยังไง
มันมีเครื่องสำหรับชาร์จอยู่ไม่ใช่หรือ
นี่
โอเคพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อมา
โยนลงสายไฟชาร์จ
เดี๋ยว
jetpack อันแรก มันไม่ชาร์จอ่ะ
ชาร์จนี่กำลังชาร์จอยู่เหรอ
กำลังจะหาวิธีชาร์จ jetpack อยู่แต่ไม่รู้จะชาร์จยังไง
เฮ้ยมันมีวิธีอยู่มาลองไปดู
ใช้ mod อะไรอ่ะ
ใจเย็น ก็มอดไม่พวกเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อินดิวอะไรสักอย่างมันชื่ออะไรอ่ะ
ที่แบบเหมือนไอ้มันน่าจะตัวเดียวกันกับที่ใช้อัดพลังเข้าไปในไอตัวอะไรวะ ไอ
อือฮึ
เขาเรียกว่าอะไรอะตัวเก็บพลังงานอะ
นั่นน่ะสิ
แบตเตอรี่
มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
After Vacuum Soul Binder ไม่ใช่
หนูก็มีความงง
Item Buff Energy Tiny Molar System U System Power Spawner Power Spawner Power Spawner I block detect แล้วฉันต้องใส่ในอะไร
อืม
มีใครบอกฉันได้บ้าง
นั่นดิ โปรดส่งใครมาบอกฉันที
อยู่อย่างนี้มันงงเกินไป ก็ตามเพลงอ่ะไม่มีอะไร
จริงหลำ
จริงเหลา
เชื่อก็ได้
อยู่ไหนอ่ะมันไม่ใช่ IO ใช่ไหม ต้องใช้ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ กำลังพยายามดูอยู่เพราะหนูก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน
Energy ป่ะ อะไรมันใช้เก็บไฟได้มั่ง
ไม่รู้ เอ๊ะ ลองพิมพ์ไปว่า RF แล้วลองหาดูดิไม่รู้ดิ
เออ พลังงาน RF
<laughs>
โอเคมาแล้ว
ลุงพี่จะชาร์จ jetpack พี่ยังไงวะ
ฮะ
พี่จะชาร์จ jetpack พี่ยังไงวะ
เออนั่นดี
Basic Capacitor Vibrate Capacitor RF Gate
ตัวไหนมันใช้อะไรได้บ้าง
มี jetpack แต่กูใช้ไม่ได้เพราะกูชาร์จไม่เป็น
โคตรอนาถ
<laughs> อนาถจิต
ลองไปดูใน mod มันดิ
โบนไวชิคเก้นหายไปไหนหมดอ่ะ
ฮะ โบนไว้ชิคเก้นนะ
อ๋อนี่ไง อ๋อนี่เจอแล้ว
มันยังอยู่ไม่ใช่หรือ เฮ้ยดีอ่ะกระโดดข้ามรั้วเข้าไก่เอ้ยเข้าไปหาไก่ได้เลย วิว รู้สึกสนุกเอ้ยเต็ม
ลุงเคยมี basic capacitor อยู่กับตัวไหม
ไม่มี เกลี้ยง
เดี๋ยวจะลองดูก็ได้ ลองดูว่ามันจะใช้ได้ด้วย
ไงโอ๊กมันชอบเข้ามาฝั่งนี้อ่ะ เดี๋ยวนะสีแดงเต็มกล่องเลยพี่
สู้เขา
เราจะรวยไม้แล้วพี่ รวยทรายด้วย
<laughs> เว้ยเผื่อในอนาคตใช้เยอะ
เราจะรวยไม้ล็อกกัน
ไม้ร็อก
ล็อก
ร็อก
กา
ลุงบอกเหนื่อยใจ
ปวดหัว
ลุงบอกสองคนนี้ไม่เป็นไรกัน
ขาด โอเค นี่ แย่งกันใช้อย่างรวดเร็ว
เอ๊ะ ไม่เป็นไร
ว่าทำอะไรกันไหม
เปลี่ยนตัวครับก็ได้
โดนแย่งใช้ เอาไฟมา
ไม่เป็นไรพี่หนูเป็นคนไม่แทรกพี่เองหนูขอโทษ
ชาร์จแล้ว yes
เดี๋ยว ไหน
yes
นี่ใช้อะไรเนี่ย
ชาร์จแล้ว
อ๋อโอ้โหนี่มาแย่งพลังงานแถวนี้ อุ้ย
Oh my god
เดี๋ยวนะนี่มาแย่งพลังงานตรงนี้เลยเหรอ
ใช่มาชาร์จถึงตรงนี้เลยจะบอกให้
เออ
เย้
เย่ เย่
ลุงเอา jetpack ไว้
ไว้ทีหลังพี่ อ่าฮะ
เอากล่องไว้ตรงนี้ไหมมันไส้
โอเคลุงทำอะไรอยู่วะ เอาล่ะเดี๋ยวถ้างั้น เดี๋ยวเรา
ต้นไม้ตายหรือเปล่าอ๋อยัง หนูเอาไอ้นี่มาให้มันเมื่อกี้
อะไรวะ
เปล่าหนูแค่เอาของให้มัน
โอ้เกือบตายแล้วดีว่าเอากลับดีกว่าเอาเก็บก่อนดีกว่าเอาเก็บก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเก็บห่วงมากทำยากเหลือเกิน
อืม โคตรห่วงอะ เห็นเลยอะเดินเก็บแวะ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 
ไม่ได้เลยตายขึ้นมาร้องไห้เลยเนี่ยไอ้ต้นพวกเนี้ย ลุงทำอะไรอยู่ลุง
ทำเครื่องผลิตลาวา
โอ้แม่งโคตรเยอะ
มันต้องเยอะอะมันใช้เยอะมากดูดิเราเอาลาวาใช้ทุกอย่างเลยอะ
มันใช้เยอะจริงจัง ผลิตไฟทำ obsidian บลาบลาบลา
ใช่แถมเป็นพลังงานเชื้อเพลิงนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยอีกสักพักมันคงจะได้สูงขึ้นไปบนฟ้าจริงๆอะ
<laughs> ไอตัวแน่นะ
เอข้าวโพดเนี่ย หนูไม่น่าเผลอไปเก็บมันเลย กำลังอยากจะดูแล้วว่ามันจะสูงไปได้อีกเท่าไหร่
อ๋อ
สวัสดีวัว
ร่อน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 
ฮะ
แต่มันยังช้าอยู่นะพี่
โหดร่อน ใช่มันเป็นแค่ทายเอาที่หนึ่ง
ต้องอัปเกรด tier
เดี๋ยวกูจะทำให้ทุกคนค่อยค่อยค่อยทยอยทำให้เนื่องจากว่าของไม่มีน้อยเหลือเกิน เอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราพอเท่านี้ก่อนไหม
อ่าฮะ
ครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วคลิปนี้มีเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
See you.